สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลน้ำทูน อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 22 คน จากเขตบริการ 1 หมู่บ้าน คือบ้านห้วยเดื่อ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวภริดา เรืองสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับความเจริญทางด้านเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิต ส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนในด้านต่างๆ อันเกิดจากความพร้อมรับมือของปัญหาเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติดและอบายมุขในชุมชน โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้จัดระบบโครงสร้างการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในลักษณะแบบบวร โดยบ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัยสายใยความรักความอบอุ่น วัดเป็นที่ฟูมฟักระวามสติและคุณธรรมจริยธรรมให้ตื่นตัว โรงเรียนเป็นพื้นที่สร้างองค์ความรู้สร้างประสบการณ์ และภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาสนับสนุนดูแลช่วยเหลือนักเรียนในห้องเรียนทุกระดับชั้นเสมือนลูกหลานของตัวเอง ซึ่งการขับเคลื่อนกลไกการพัฒนาต้องอาศัยมาตรการ 5 ด้าน ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวออกเป็น 2 ห้องคือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 1 ห้อง และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1 ห้อง โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้ดำเนินการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินนโยบายจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาที่ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งยังมีการสอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรต่างๆ นอกจากนั้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันการใช้สารเสพติดและอบายมุขได้แก่กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมปลูกข้าวกินเองตามวิถีพอเพียงเป็นต้น เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลด้านต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน พบว่าอยู่ในกลุ่มปลอดภัย 100% และมีการรายงานการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาในระบบคอทัสครบ 100% 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆ โดยมีหน่วยงานด้านการรักษาเป็นไปตามขั้นตอนการดูแลรักษาช่วยเหลือของครูประจำชั้น ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าไม่มีนักเรียนเครือข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังปัญหาและพฤติกรรมของนักเรียนประสานตรวจสอบช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่าโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อเป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 100% โรงเรียนได้จัดกิจกรรมจิตสังคมบำบัดเพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เช่นกิจกรรมอาสาทำงานช่วยผู้อื่นด้วยความสมัครใจ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม นอกจากนั้นยังมีการดำเนินงานให้คำปรึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อดำเนินการตามมาตรการการเฝ้าระวัง โดยมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีตู้เสมารักษ์แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวังทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุขผ่านตู้เสมารักษ์และรับให้คำปรึกษาตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน จากการดำเนินการในปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนองค์กรท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อเป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและมีความปลอดภัยในชีวิต 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างแข็งแรงและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงานและมีห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีการทำบันทึกข้อตกลง MOU กับหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้มีการทำกิจกรรมต่างๆ กับภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย และมีการช่วยเหลือร่วมมือกันในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างตั้งใจ และมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงาน ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี จะมีการกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ โดยรายงานผลตอนประชุมคณะครูทุกเดือน จากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อดำเนินงานโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อเป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวของโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ โดยใช้รูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบห้วยเดื่อ Model ภายใต้การขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ PDCA มาเป็นกรอบในการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วยการวางแผน P-Plan การลงมือปฏิบัติ D-Do การตรวจสอบ C Check และการพัฒนาปรับปรุงแก้ไข A Action ส่งผลให้โรงเรียนบ้านห้วยเดื่อได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบห้วยเดื่อ Model ดังนี้ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อทุกคนปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริม และเข้าร่วมกิจกรรมป้องกัน ค้นหารักษา และเฝ้าระวังให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน นักเรียนมีคุณธรรม มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันปัญหายาเสพติด โรงเรียนมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เป็นรูปธรรม จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์ต่อเนื่องดังนี้ 1. รางวัลเส มา ปส ดีเด่น เด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 2. ได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับผ่านดี 3. โรงเรียนมีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ การทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ตั้งแต่50%ขึ้นไป 4. ได้รับการตรวจสอบรับรองให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 5. โรงเรียนได้นำนักเรียนไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2567 ซึ่งนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมด 4 รายการ ผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ มีความรู้ความเข้าใจ
แผ่นนี้
และสามารถหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดและอบายมุขได้
เห็นคำว่าคอว คาบ
สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต
แล้วขอบ้านห้วยเดื่อ